วันนี้น้องเกดจะมารีวิวเม็ดนะคะที่เป็นเล็กๆอย่างนี้นะคะก็จะพองไปเรื่อยๆนะคะ
ต้องทำไงคะ
ต้องเทน้ำไปเชือกเชือก
ค่ะ
ทีนี้เราจะมาเทน้ำกันนะคะ
ค่อยๆค่อยๆโอ้ยตามๆลูก เทอีกเยอะๆเลยก็ได้ค่ะ เอาอีกหน่อยค่ะ เอาอีกหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
เขาจะค่อยๆดูดน้ำไปใช่ไหมคะ เทอีกเลยค่ะ
เทไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ
อย่างนี้มันกอดกันละ
ยังนะคะ ยังเป็นเม็ดๆแล้วก็มีสีขาวด้วยนะคะ
เฮ้ยมันหลากสีมากเลยใช่ไหมคะ
เสียงอะไรคะเมื่อกี้ ฮึกค่ะ
เสียงน้ำมูกค่ะ ขอแม่หน่อย จับใหม่
เสร็จแล้วก็มาตักนะ ขาดตัวกันแล้วยังนะคะเอามือจับ มันเริ่มแบบ มันเริ่มลื่นๆแล้ว
เป็นไงคะเขาเริ่มดูดน้ำไปยังคะ
มันเริ่มขยับไปขยับมาแล้วค่ะเนี่ย
เหรอคะเริ่มใหญ่ขึ้นเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะมันเริ่มเล็กอยู่อะค่ะ
มันเริ่มเล็กอยู่
ใช่อะมันก็จะมีความแบบ เม็ดๆเล็กๆอะค่ะ
ลองจับกวนเขาสิ
นี่นะคะ
เพราะว่าต้องแช่น้ำเยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องแช่ทิ้งไว้ก่อนสักประมาณ1คืนนะคะ
โอเคเดี๋ยวเรามานั่งรอกันก่อนนะคะ
แล้วก็ดูว่า ต้อง1คืนเลยค่ะเราจะนั่งรอไหวเหรอคะเราต้องทิ้งไว้ค่ะ ต้องทิ้งเขาไว้ค่ะแล้วค่อยๆเติมน้ำให้เขาถ้าเขาแน่นเขาเติบโตขึ้นมา
เอาเขาดู
ใช่ไหมคะ
นี่นะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้
เนี่ยมันก็จะเริ่มพองขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ดูมันก็จะ
ตอนนี้เขาก็ยังไม่เท่าไหร่
กระช้างขึ้นมาให้ดูนะคะนี่
นี่ค่ะ ของน้องเกดดูสิคะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีแล้วกันนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ
โอเคค่ะขอตัวไปดู อันนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ